ท่านพระอาจารย์ทุกรูปเนาะ นั่ง ต้องนั่งกับพื้นต้อง ถ้าหลวงพ่อท่านไหนที่นั่งพื้นไม่ได้ก็นั่งเก้าอี้ได้นะ
ต้องต้องพักบันไดแบบนี้ก็นั่งได้เจ้าค่ะเนี่ยเนี่ยที่มองเห็นเจ้าค่ะเนี่ย เอาพักบันไดก็สามารถเก้าอี้เตี้ยๆก็ได้
ครับ จากเก้าอี้เตี้ยก็ได้นะที่พักบันไดก็ได้ นั่งเหยียดขานะเหยียดแขนให้ตรง หลังตรงนะ เราจะหายใจเข้าก่อนเนาะ เวลาหายใจเข้าก็โน้มไปข้างหน้า ดูดูตัวอย่างท่านอาทิจิตโตเนาะ หายใจเข้าทางจมูกเบาๆลึกๆไม่ต้องบังคับ คางชิดอกนะ ปลายนิ้วจะอยู่ตรงที่ข้อเท้านะ ไม่เกินไม่เกินข้อเท้า แล้วก็ค้างไว้กั้นลมไว้หนึ่งสองสาม อ่ะ เป่าลมหายใจทางปากเบายาวพร้อมกับเอนไปข้างหลัง เอนไปสี่สิบห้าองศา เงยหน้าขึ้น ค้างไว้นิดหนึ่งแล้วก็หายใจเข้าทางจมูกเบาๆลึกๆไม่ต้องบังคับอันนี้ดูตัวอย่างก่อนนะครับ กั้นลมไว้คางชิดอก กั้นลมไว้หนึ่งสองสามเป่าลมหายใจออกทางปากเบายาว เงยหน้าขึ้น หายใจเข้าทางจมูกเบาๆลึกๆไม่ต้องบังคับ อันนี้ตัวอย่างสักสอง ลมนะเดี๋ยวเราจะเริ่มทำจริงแล้วนะ เริ่มทำจริงตั้ง หลังตรง เวลาแตะมือ ปลายนี้ปลายมือเนี่ยเวลาแตะกับ เข่ากับขาเข่าเนี่ย ต้องแตะเบาๆนะครับไม่ได้จับไม่แน่นนะครับ แตะเบาๆแล้วก็ไปจนถึง ข้อเท้าแล้วก็ค้างไว้ค้างชิดอกแล้วก็เปลี่ยนมาข้างหลังนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มเอาสัก ยี่สิบลมนะอาจารย์แม่ สักยี่สิบลมนะ
อันนี้ภาษาของท่าน ก็คือ ภาษาพระเนาะ ก็คือ ทำให้จิตบันเทิง อภิปโมทยังจิตตังตอนหายใจเข้าหายใจออก นะเจ้าคะ อภิปโมจิตตังปัสสะสสิสสามิติกับ อภิปโมจิตตังอสสิสสามิติสิกขติคือให้ได้โดพามีน ยาที่ทำให้เป็นไงคะมนุษย์เขาเรียกว่าอยากมีชีวิต แล้วให้ได้ยาที่ได้อายุยาวและอายุยืนเอาสักยี่สิบลมเจ้าค่ะพระครู
เจริญพร เริ่มเลยนะครับนิมนต์ พระอาจารย์รูป เริ่มเลยนะ หายใจเข้าทางจมูกเบาๆลึกๆไม่ต้องบังคับ กั้นคางชิดอกกั้นลมไว้หนึ่งสองสามเป่าลมหายใจออกทางปากเบาๆยาวๆเงยหน้าขึ้น หายใจเข้าทางจมูกเบาๆลึกๆไม่ต้องบังคับเอนไปข้างหน้า คางชิดอกกั้นลมไว้หนึ่งสองสามเป่าลมหายใจออกทางปากเบาๆยาวๆเงยหน้าขึ้น หายใจเข้าทางจมูกเบาๆลึกๆไม่ต้องบังคับ คางชิดอกกั้นลมไว้หนึ่งสองสามเป่าลมหายใจออกทางปากเบาๆยาวๆ ขึ้น หายใจเข้าทางจมูกเบาๆลึกๆไม่ต้องบังคับ คางชิดอกกั้นลมไว้หนึ่งสองสามเป่าลมหายใจออกทางปากเบาๆยาวๆหายใจเข้าทางจมูกเบาๆลึกๆไม่ต้องบังคับ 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 คางชิดอกกั้นลมไว้หนึ่งสองสามเป่าลมหายใจออกทางปากเบาๆยาวๆเงยหน้าขึ้นหายใจเข้าทางจมูกเบาๆลึกๆไม่ต้องบังคับ คางชิดอกกั้นลมไว้หนึ่งสองสามเป่าลมหายใจออกทางปากเบาๆยาวๆหายใจเข้าทางจมูกเบาๆลึกๆไม่ต้องบังคับ คางชิดอกกั้นลมไว้หนึ่งสองสามเป่าลมหายใจออกทางปากเบาๆยาวๆหายใจเข้าทางจมูกเบาๆลึกๆไม่ต้องบังคับ คางชิดอกกั้นลมไว้หนึ่งสองสามเป่าลมหายใจออกทางปากเบาๆยาวๆๆหายใจขึ้น หายใจเข้าทางจมูกเบาๆลึกๆไม่ต้องบังคับ คางชิดอกกั้นลมไว้หนึ่งสองสามเป่าลมหายใจออกทางปากเบาๆยาวๆหายใจเข้าทางจมูกเบาๆลึกๆไม่ต้องบังคับ คางชิดอกกั้นลมไว้หนึ่งสองสามเป่าลมหายใจออกทางปากเบาๆยาวๆ หายใจเข้าทางจมูกเบาๆลึกๆไม่ต้องบังคับ คางชิดอกกั้นลมไว้หนึ่งสองสามเป่าลมหายใจออกทางปากเบาๆยาวๆเงยหน้าขึ้นหายใจเข้าทางจมูกเบาๆลึกๆไม่ต้องบังคับ คางชิดอกกั้นลมไว้หนึ่งสองสามเป่าลมหายใจออกทางปากเบาๆยาวๆ หายใจเข้าทางจมูกเบาๆลึกๆไม่ต้องบังคับ คางชิดอกกั้นลมไว้หนึ่งสองสามเป่าลมหายใจออกทางปากเบาๆยาวๆ หายใจเข้าทางจมูกเบาๆลึกๆไม่ต้องบังคับ คางชิดอกกั้นลมไว้หนึ่งสองสามเป่าลมหายใจออกทางปากเบาๆยาวๆ เงยหน้าขึ้นหายใจเข้าทางจมูกเบาๆลึกๆไม่ต้องบังคับ คางชิดอกกั้นลมไว้หนึ่งสองสามเป่าลมหายใจออกทางปากเบาๆยาวๆหายใจเข้าทางจมูกเบาๆลึกๆไม่ต้องบังคับ คางชิดอกกั้นลมไว้หนึ่งสองสามเป่าลมหายใจออกทางปากเบาๆยาวๆเงยหน้าขึ้นหายใจเข้าทางจมูกเบาๆลึกๆไม่ต้องบังคับ คางชิดอกกั้นลมไว้หนึ่งสองสามเป่าลมหายใจออกทางปากเบาๆยาวๆ เงยหน้าขึ้น หายใจเข้าทางจมูกเบาๆลึกๆไม่ต้องบังคับ คางชิดอกกั้นลมไว้หนึ่งสองสามเป่าลมหายใจออกทางปากเบาๆยาวๆเงยหน้าขึ้นหายใจเข้าทางจมูกเบาๆลึกๆไม่ต้องบังคับ คางชิดอกกั้นลมไว้ รอบสุดท้าย เป่าลมหายใจทางปากเบาๆยาวๆ เงยหน้าขึ้น หายใจเข้าทางจมูกเบาๆลึกๆไม่ต้องบังคับ คางชิดอกกั้นลมไว้ทีนี้ก็หายใจเข้าออกเป็นปกติ ตั้งตัวตรงค่อยๆลืมตาขึ้นครบยี่สิบรอบลมหายใจ อาจจะเป็นผ่านเป็นจันทร์
นมัสการเจ้าค่ะพระครู อันนี้